สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในที่ สวนสนุก
ถูกต้องแล้วตรงนี้ก็คือสวนสนุกแล้วก็มีสวนน้ำด้วยนะครับทุกคน
อื ม
ก็คือเหมือนกับว่าเขารวบรวมเออบ้านบอลเหรอ
ใช่บ้านบอลแล้วก็สไลเดอร์แบบสูงสูง
โอ้โหดูดิสไลเดอร์มันเยอะมากเลยไม่ได้มีแค่บ้านบอลกับสไลเดอร์คุณดูตรงนู้นผมเห็นเขากระโดดอะไรหยองแหยงหยองแหยงกันอยู่ตรงนู้นน่ะไปดูดิไปทุกคน
ใช่ อืม เฮ้ ไปกระโดด
เฮ้ยมันมีแท่งหมุนๆด้วยกีตาร์
กระโดดเลย เฮ้ยมันมันคืออะไรอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันเล่นยังไงอันเนี้ยคุณคิดว่า
ผมคิดว่ามันต้องหลบอ่ะ
อ๋อหลบเหรอโอเค หลบอ๋อต้องกระโดดหลบ
เอติโนโรนัลโด
อ๋อต้องกระโดดหลบแท่งนี้เหรอ
ใช่อ๋อ
เออ
เฮ้ยอ่ะความคิดฉลาดของผม
ทำยังไงอยู่ตรงกลาง ก็ไม่ต้องกระโดดถูกไหม
เออ
เออเฮ้ยแล้วตรงนู้นล่ะมีอะไรอีกโอ้
โอ๊ย
โอ้
เมาเมาเมา
โอเคแล้วตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้
อุ้ยมันคืออะไร
เออ มันคือเหมือนไฮเดอร์เด็กอ่ะ
เฮ้ยอันนี้บ้านบ้านบอลเด็กเปล่า
เฮ้ย จริง
เอ
ผมผ้มไม่ผมไม่ได้เด็กผมผมโตเป็น
ย ไหนมันเด้งไหมอะโห
ว้าว
โอ้โห โอ้โหมันเด้งด้วยกีตาร์
เอ้ย
ดูเมื่อกี้ผมเห็นใครสไลด์ออกมาจากตรงเนี้ย เห็นไหม
เอ้ย
มันลื่นเหรอนั่นน่ะระบายอีกแล้ว
เล่ ฮะ
เฮ้ยเขาขึ้นตรงไหนอะ
เขาขึ้นไปนู่น
ใช่เหรอสูงเลยเหรอ
<coughs> แล้วเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
เออไม่แน่ใจไหนลองเงยหน้าขึ้นไปดูซิ เออมาจากตรงไหนอะตรงไหนตรงนู้น โอ้ผมเห็นแล้วเขามาจากตรงนู้น
อืม ไป
เราจะต้องไปขึ้นเออสีฟ้าฟ้านี้นะครับทุกคนนะ
มี spacebar มั้ยน่ะ
มีอะไรนะ
มี spacebar
spacebar คืออะไร
คือแบบวิ่งเร็วๆอ่ะ
อ๋อแบบวิ่งเร็วๆเหรอผมไม่เห็นมีนะแล้วเราจะไปขึ้นตรงนั้นยังไงอะผมงงอะทุกคน
จริง
เออหรือเราต้องไปขึ้นอันสีม่วงนี้ก่อนผมคิดว่า ลองขึ้นอันสีม่วงเชื่อผม
แล้วขึ้นยังไง
มันน่าจะเชื่อมต่อกันนะเดี๋ยวเราหาทางเข้าก่อนนะครับทุกคนนะ
อ๋อโอเค
เฮ้ยระหว่างทางก็มีแบบคนมาเล่นของเล่นกีตาร์ดูตรงนั้นดิตรงนั้นคือ
ใช่ เฮ้ย
คือบ่อบอล
เฮ้ยใช่
โอ้ยทุกคน
อุ้ย อ่าวแล้วไม่เห็นมันขยับเลย
<laughs> บอลปลอมไง
โอ้ย อ๋อ
เฮ้ยตรงเขากระโดดอะไรกันหยองแหยงหยองแหยงอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนั่นน่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยลองออกไปดูสิ อ๋อตรงนี้ก็มีบ่อเหมือนกันครับทุกคน
อ๋อนี่ไง ฮึ
โอเค
ฮึ
เฮ้ยงั้นเราขึ้นอันนี้เลยดีกว่านะ
เฮ้ย เฮ้ย
อันสีเขียว โอ๊ยโอ๊ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเคลองขึ้นไปอันสีเขียวคิดว่าขึ้นสูงสูงเลย
เฮ้ย เออใช่ไป
เฮ้ยตรงนี้อ่ะคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเหมือนมันเชื่อมต่อ
โอ้ยใกล้ถึงแล้ว
อุ้ย
สีฟ้าฟ้าเฮ้ยนี่คุณต้องหลบอะไรอ่ะเหมือนเป็นกระสอบทรายเลยอ่ะ
นี่ จริงมันเหมือนมันเหมือน
เหมือนอะไรอ่ะ
อันเนี้ยมันเหมือนไส้กรอก
<laughs> ไส้กรอกใครเอาไส้กรอกมาแขวนไว้เนี่ย
หญิงมีไส้กรอก้สีฟ้าก็ไส้กรอกสีเหลือง
เอ ย โอ้ตอนนี้พยายามจะไปให้สูงที่สุดนะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับทุกคนอยากรู้ว่าอันบนสุดเป็นอันไหนเนาะ
จริง
เฮ้ยมันมีนี่ไงสีฟ้ากีตาร์
จริง
เฮ้ย
เออเกือบตก
สามพร้อมยังสามสองหนึ่งไป
เอ้ย
ปล่อยไหลไปเลยปล่อยไหลไปเลยได้ไหมปล่อยไหลได้ไหมอะทุกคน
ไม่ได้เหมือนเราต้องไปใหม่
ออกไปใหม่เดี๋ยวเราหนึ่งสองสามมันเราแบบไหลไปเลยนะ
อืม โอเคอ่ะ
อ่ะผิดทาง <laughs> หนึ่งสองสามไป
เฮ้ยอันนั้นอันนั้นมา โอ้
<laughs> แล้วทำไมตกมาอย่างนี้อ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ มันเกิดไออันนั้นมันบัด
ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับทุกคนนะ
มันอาจจะมีลื่นอะไรก็ได
โอเค อ่าไม่เป็นไรเอาใหม่ได้เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้
้ โอเค
มา
นี่ทุเรียนผมอยากกิน
มันคือไม่ใช่ทุเรียนมันคือมะม่วง <laughs> ดูยังไงเป็นทุเรียน เห็นมะม่วงเป็นทุเรียนโอเคพร้อมสามสองหนึ่งไป
ไป
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องกดปล่อยมือ ไหลมาแล้วครับทุกคนตอนนี้โอ้โค้งโอ้
โอ้
ย
ย
กิ่งมาแล้ว
เอ้ยเก่งเก่งอุ้ยโอ้
อุ้ยอุ้ยไหลมาอุ้ยขอดูใกล้ๆหน่อยโอ้
โอ้ โอ้ย โอ้
เหมือนมันจะค่อยๆลงไปข้างล่างนะ
โอ้ เรากิ้งมันลูกขนุนเลย
<laughs> หมุน
หมุน
ติวอันนี้เริ่มเวียนเริ่มเวียนหัวละ
ติ้ว ใช่
โอ้จะอ้วก โอ้
เอ้ย
เฮ้ยมันจะ
แต่จริงก็จะจะอ้วก
จะลงแล้วมันจะลงแล้วกีตาร์
ฮึ
เฮ้ยถ้ามันลงอันนี้แล้วมันไปไหนต่อผมอยากรู้มาก
มัน มันไปในโถส้วม
ไปโถส้วมฮะเหมือนชักโครกเหมือนกันนะทุกคนเหมือนอึที่ลงไปในชักโครกอ่ะ
โอ้ย
โอ้ ไหลไปแล้วเฮ้ยมีคนไปยืนตรงนั้น
โอ้ ย
อ๋อ
เฮ้ย
นี่ไงออกมาตรงนี้ที่เราดูทีแรก
โอ้ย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 หนูสไลด์มาเลย
กีตาร์ เขามีให้ขี่เจ็ตสกีด้วยเหรอ
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะมันขี่ได้หรือเปล่านู่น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 ตรงเนี้ย
เฮ้ย
ใช่เมา
ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกว่าที่นี่มีเจ็ตสกีให้ขี่ด้วย
อ้าว
ขึ้นได้ไหมกระโดดกระโดดกระโดด กระโดดได้ไหมกระโดด เฮ้ย
เฮ้ย อ้าว
<laughs> เอ้ยขี่เจ็ตสกีไปเลยเขาต้องไปขี่แถวนู้นมั้ง เออเขาต้องขี่แถวนู้นแต่ทำไมเจ็ตสกีไม่ค่อยแรงเลยอะ ระวังตกนะอุ้ยเกือบไปเออ
เฮ้ ย
<laughs> ขี่เจ็ตสกีจนตกเลย
เฮ้ยแรงเกินแรงเกิน
เฮ้ยเอา เอา
ฮะ
เอาแล้วไปไหนอะโอเคเกิดใหม่ครับทุกคน
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นผมว่าเราอยู่ให้ห่างจากเจ็ตสกีดีกว่า
อุ้ย
ดีไหม
ดูนู่นดิ
อะไรอะ
สไลเดอร์
สไลเดอร์เหรอ
โคตรยาว
เฮ้ยเราลองไปขึ้นอันสีม่วงนี่ไหม
เอาเดี๋ยวดิ
เออมันต้องขึ้นจากไหนผมคิดว่าเราต้องไปสีแดงก่อนแน่เลย
อ๋อเขามันเชื่อมต่อ
เออ ใช่แล้วไปอันสีแดงครับทุกคน
ไปไปไปอุ้ย เรือกล้วย
เหลือกล้วยเขามีไว้ ไว้ทำอะไร
ไปกิน
เฮ้ยไม่ใช่ไว้ขี่ไง โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นอันสีแดงนี้นะทุกคน
ใช่
ไป
ระวัง
ระวังระวังไม้นี้ตีหัวด้วยนะสลบไปแล้วนะมีคนสลบไปแล้วคนหนึ่ง
ระวัง <laughs>
ไปครับทุกคนค่อยๆขึ้น
ไปไปไป
โอ้โหบ้านบอลใหญ่อะ
โอ้
ทำไมมันลื่นเหรอ เออบ้านบอลมันก็ลื่นแบบนี้แหละโอเค ค่อยๆไปครับตอนนี้เราคือลังขึ้นบ้านลมสีแดงนะ ไม่รู้มันจะเป็นยังไงบ้างที่เนี่ย ใช่นี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออเราขึ้นได้ไหมตรงเนี้ย
ได้ได้ได้
เฮ้ยเราเดินเข้าไปในท่อนี้เลยเหรอ
เก็บ
โอเค
เก็บเก็บนะ
แล้วอันนี้คืออะไรข้างบนอะ
ฮะ
ข้างบนขึ้นได้อีกเหรอ
เจ๊
หู หุ้ยมีมะม่วงให้เก็บอีกแล้วเอาไว้กินระหว่างทางเผื่อหิว แล้วก็
เก็บไม่ได้
คุณจะลงอันไหนดีอะ
มันจะลงอันนี้
อันสีม่วงเนี่ยเหรอไป
สีชมพู
ไปสีชมพูไปหูอันนี้แบบใสเลยทุกคน ดูดิมันมองเห็นข้างนอกเลยนะ
โอ้ โอ้โห
คือกิ้งออกมานอกข้างนอกบ่อเลยอะ เจ็บอะไรตรงไหนวะเนี่ยแขนเขินหักวะเนี่ยกีตาร์
เฮ้ เห็นไหม
แขนไม่หักนะเฮ้ยต่อไปเราไปเล่นอะไรดีอะ
ยิงเฮ้ย
เออ อะไรอะ
สวนน้ำ
เอ้ยมีส่วนน้ำเฮ้ยเราจะเข้าได้หรือเปล่าเขาบอกว่าเข้าถึงเขาบอกว่าต้องเล่นอีกสักพักนึงก่อนก่อนจะเข้าไปในส่วนน้ำได้อะ
เขาได้ โอ้ยผมเดิน
อ้าวคุณลอยได้เหรอ โอเคผมว่าคุณลองไปตรงนี้ดีกว่านี่
อ่ะ
ตรงเนี้ยไอ้ที่มันเป็นแบบหลบบ่อหลบอะไรนะ
นวมนวมนวม
หลบไส้กรอกเหรอ ที่คุณบอกเหมือนไส้กรอกที่มันแขวนเอาไว้อะ ไปทุกคนเดี๋ยวลองเออผมไม่แน่ใจว่ามันทางเข้าทางไหนอะ
เนี่ยทางนี้
ใช่เหรอ
ใช่
ไหนไหนไหนทางไหนทางท่อเนี่ยเหรอเฮ้ยทางท่อมันเข้าได้เหรอน้อง
ใช่ ใช่
มันจะลื่นหรือเปล่าระวังนะ โอเคกระโดดกระโดดกระโดดเฮ้ยอะ <laughs> โอเคตอนนี้ต้องเอาชีวิตรอดจากไส้กรอกที่มันห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือของเล่นนะอยากไปเล่นที่นี่ไหม
อยาก
คุณคิดว่าถ้ามันมีจริงๆคุณจะไปไหม เฮ้ย คุณดูข้างๆนู้นดิ
เอ้ย
เฮ้ยน่าสนใจนะ
หวานอีกครับ
โอเคเดี๋ยวเราลองเล่นในนี้ก่อนแล้วเราออกไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่นะ
โอเค โอเค
โอเคไปไปหลบโอ้อันนี้คือเหมือนจะต้องหาทางออกจาก เออ
จากเขาวงกต
เออมันเป็นเขาวงกตเหรอแบบเนี้ย
ใช่
โอเคค่อยๆไปนะกีตาร์
เพราะเพราะมันมีแท่งบังไง
โอ้ทำให้แบบเดินยากอะไรแบบนี้นะ
แต่ก็เดินง่ายอ่ะ
ง่ายอยู่ตกลงง่ายหรือยาก
ง่าย
โอเคเฮ้ยตอนนี้เดินไปก็จะใกล้เจอทางออกแล้วป่ะ
ฮึบกระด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 ึบ
กระดึบข้ามเนินข้ามเนินครับข้ามเนิน
อืม
โอเค
ฮึบโอเคเอา
ไหนอะทางออกอะ
เอา
เออ ข้างล่างหรือเปล่าโหต้องเดินย้อนกลับมาอีกทีนึงนี่นี่นี่ทางนั้นแหละถูกแล้วต้องเดินไปมันน่าจะมีไม่ใช่ชั้นล่างชั้นล่างลูกพี่ เออนั่นแหละตรงไป ผมว่าคุณลองดู
เอา
เผื่อทางออกมันอยู่ชั้นล่างอะไรแบบนี้ มากระโดดใหม่โอเค ที่นี่มันลึกลับซับซ้อนมากโอ้โห
ฮึบฮึบ
กระโดดเร็วเกินมองตามไม่ทันเลยอะ
โอเคไปฮึบฮึบฮึบ
โอ้โห
ฮึบจุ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 บ
โอ้โหโอ้โหปวดหัวไปหมดแล้ว อะไรกันครับเนี่ย
โอเคไปดิบดิบโอเค
อย่าบอกว่าที่นี่ไม่มีทางออก
อ่ะ อ่ะ
กีตาร์หัวติด
ช่วยด้วย
เฮ้ย ทำไมหัวเข้าไปติดอย่างนั้นน่ะ
ทา ทานอสทานอสเอาหัวขึ้นไปข้างบน
เหลือแต่หัว ไม่เหลืออะไรเลย โอเค คุณลองไปตรงนู้นดีกว่า นู่น มันมีเหมือนออบบี้ด้วย
จริงเราเราลองไปเล่นไอ้ที่มันสูงสูง
อันไหนอะอันตรงนู้นเหรอ นู่นนะไกลไกลสุดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
งั้นคุณลองเดินไปทางทางนี้ก่อน ทางนี้ก่อน โอเค นี่นี่ทางนี้ทางนี้ไปเลย
เฮ้
ไม่ใช่ทางนั้น ผิดทาง
เราเราว่ายน้ำเลย
เอาว่ายน้ำไปเหรอ เฮ้ยคุณว่ายน้ำเป็นเหรอ เฮ้ยระวังจมน้ำนะ
เฮ้ยไม่จม
ไม่จมนะ โอเค การหายใจนานจังเลยอะ นี่คุณเป็นนางเงือกหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นางเงือก
ฮึบเราตาย
โอเค รอตายรอตายรอตาย
หายใจก่อน
เฮ้ย เฮ้ย โอเค เราต้องแบบเหมือนจริงไง ต้องกั้นหายใจด้วยเวลาเราดำน้ำนะครับทุกคนนะ เออ มันจะมีทางขึ้นจริงๆใช่ไหมกีตาร์
ใช่
แล้วถ้าไปถึงตรงนู้นถ้ามันขึ้นไม่ได้อะเราจะทำยังไงอะ
แล้วก็ สมมติหน้า
เลยลองกระโดดขึ้นดิ ผมคิดว่า อ๋อได้อยู่ เฮ้ย นี่มันเป็นออบบี้นี่นะ
จริง
คุณลองคุณลองดิว่าคุณผ่านหรือเปล่า
เฮ้
เราจะมาทดสอบความสามารถในการกระโดดของกีตาร์กันนะครับทุกคนนะ อันนี้เหมือนเราอยู่ในโซนน้ำส่วนส่วนน้ำของจริง ไป
อ้าว
เอา <laughs> อย่าให้ตก โอ้โห ตกทุกอันเลย ไปหนึ่งสองสามโอ้เอ้ยนิดเดียว ฮึบ โอ้ โอเค นี่เป็นบันไดนะ อาจจะต้องปีนขึ้น ปีนขึ้น ปีนขึ้น โอเค อันนี้ลูกบอล เด้งดึง <laughs> มันมันยากไปหรือเปล่าคุณคิดว่าไง โอ้อันนี้อาจจะยากไปนะครับทุกคนผมคิดว่าเดี๋ยวให้กีตาร์น่าจะไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น
โอเค
นู่นนู่นอ๋อไม่ถ้ากีตาร์อ๋อมันมีมันมีบันไดขึ้นตรงนี้ได้กีตาร์ว่ายไปว่ายไปตรงนั้นเลย
เฮ้
นี่ไงทางขึ้นสไลเดอร์ยักษ์ของเราครับ
อ๋อ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ขนลุกขนขนลุกคักปูเอ้ย
เออขนลุกคักเลยไป ขึ้นไปกระโดดฮึบนั่นแหละ กระโดดดึง ดึงอ่ะ โอ้โห อ๋อเดินธรรมดามันลื่นป่ะเหมือนมันลื่นเลยป่ะ ระวังตกกี้ และอันนี้ล่ะคุณจะต้องหลบแท่งสีแดง แท่งกุนเชียง กระโดดโอ้โหได้อยู่นะ มาแล้ว กระโดดหลบหนีกุนเชียงยักษ์นะครับทุกคน
มุนเมียง
มุนเมียงข้างหน้าแล้วใกล้จะถึงแล้วกีฮึบสวย มันมาอีกแล้วกีฮึบโอ้ย นิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยระวังโอ้เร็ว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  โอ้ย
อุ้ย
รอดจากกุนเชียงยักษ์มาได้ครับ
ถ้ากงเชียงรักนี่
โอ้ยนี่สไลเดอร์ใหญ่เลย
โอ้โห
พร้อมไหม
สาม
สอง
สองหนึ่ง
หนึ่งไป
ไป
ว้า
โอ้
ว
โอ้ยก็สนุกนะนี่ออบบี้ตาออบบี้
เออ เฮ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ได้อันนี้ง่ายอยู่นะ
โอเค
โอเคอันข้างหน้าคุณอาจจะต้องปีน
เออ เออปีนภูเขา
ไป เออนั่นแหละเอออะไรอะ ไปเฮ้ย
เอา
อันนี้จะต้องแบบกระโดดไปเหยียบสีเขียวแล้วก็สลับไปเรื่อยๆมั้งผมคิดว่านะเออแบบนั้นแหละ ต้องระวังต้องระวังอย่าให้มันชนเออ อะ
อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมช่วยผมช่วยผมช่วย เอาเฮ้ยมันยากจริงทุกคนขนาดผมช่วยแล้วพอแบงค์ช่วยแล้วยังไม่ได้เลย โอเคได้แล้วอันนี้คืออะไรคุณจะต้องยืนบนแท่น
เอ้ย โอเค
โอเคให้เข้าช่องตรงนี้ เดี๋ยวแท่นมันจะไป สวยลบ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 สวยลบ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 เอ้ยเกือบกี้กี้กี้ โอเค อันนี้มันเอียงนะ ไหวเปล่าน้องชาย ไหวเปล่า
ไหว
โอเคตอนนี้พยายามกระโดด แล้วก็ต่อไปเป็นด่านอะไรอะ
ฮึบสวย
หนีลูกชิ้นยักษ์
เอ้ย
<laughs>
เอ้ย เอ้ย
เร็วกีตาร์หนี หนีลูกชิ้นยักษ์ก่อน
กระโดดกระโดดเลย
โอ้ยต้องกระโดดเออน่าจะเป็นแผ่นสีนะครับอะ
เริ่มยากละเริ่มยาก
<laughs> อะไรเนี่ย
โอ้ปัก จริง
อะไรนะ
แล้วตกเลย
ตรงหมดเลยเหรอเฮ้ยเราลองไปดูตรงนู้นดีกว่าผมคิดว่าเออตรงนั้นเขาเปิดให้เราเข้าหรือยังนะ
เฮ้ย
ตรงนั้นน่ะตรงที่มันเป็นส่วนน้ำนะครับทุกคนที่กีตาร์ลองว่ายไปดูว่าเขาเปิดให้เราเข้าไปเล่นหรือยัง
จริง
ส่วนน้ำมันเนี้ย เออน่าจะใช้เวลาอีกประมาณโอ้โหนานเลย สองหนึ่งสองนาทีอ่ะประมาณนี้ ประมาณสองนาทีกีตาร์ไม่เกินสองนาทีเดี๋ยวเรายืนรอแป๊บหนึ่งก่อนละกันนะครับทุกคนนะ
โอเคโอเค
โอเคตอนนี้มันใกล้แล้วทุกคนนับถอยหลังสามหนึ่งแล้วเข้าไปเลยเปิดยังหูยเปิดแล้ว
ใช่ อุ้ย อุ้ย
หูย
อุ้ยเลยเลยเลย
ลื่นหรอ
ฮึบดิบ
มันมันลื่นใช่ไหม
ตึงตึงตึงนี่นี่นี่
เฮ้ยอันนี้มีห่วงยางรูปอะไรอะรูปนกฟลามิงโก้
เฮ้ย โอ้
ระวังตกเอ้ยตรงนี้มันต้องตรงตรงกลางมันคืออะไรเด้งดึงป่ะ
ย โอ้ ย โอ
โอ้
้
เด้งสูงมากเลยทุกคน เฮ้ยผมคุณพยายามยืนอยู่เฉยๆใช่ไหม แต่มันยืนมันมันอ๋อมันยืนตรงนี้ได้ทุกคนเฮ้ยตรงนู้นนะเขามีเหมือนน้ำพุเลยอยากไปดูอ่ะขอไปดูหน่อยดิ พาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย
มันจะเลื่อนนิดนึงนะ
โอเคคุณไหวไหมล่ะ โอเคโหตรงกลางเป็นน้ำพุอ่ะทุกคนโอ
โอ้ เราดูข้างใต้
้ เดี๋ยวดูดิไม่เห็นท่อน้ำเลยอ่ะ
จริง อุ้ยอุ้ยดำน้ำแอะ
ไม่มีท่อน้ำนะ เอาจมน้ำตุยซะแล้วทานอสเฮ้ยคุณขึ้นคุณขึ้นสไลเดอร์นี้ได้ไหม
ได้
โอเคไปทุกคนดูกีตาร์ขึ้นสไลเดอร์หน่อย
อ๋อมันต้องขึ้นอีกทางนึง
ขึ้นทางไหนมันก็มีเหมือนกันน่ะ โอเคพร้อมแล้วโอ้
อ้า อ้า
เกือบแล้วเฮ้ยจะลงทางไหนว้า
อ้า อ้า ว้าว เฮ้ยลองอีกทีลองอีกทีลองอีกที
เอาลองอีกทีลองอีกทีลองอีกที ลองอีกทีนะ
ทำไมตรงนี้มันลื
มัน่ลื่นมันลื่น
น
ลงผิดทาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางไหน
เอ้
เอาไงจะลงทางไหนจะลงทางไหนจะลงทางไหนเอาไง
ย จะขึ้นได้
ไป
อ่ะ
โอเคทุกคนถ้าจะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอันนี้คือช่องใหม่ของกีตาร์นะที่เล่นเฉพาะเกม
ใช่
Roblox อย่างเดียวนะครับผม
ใช่เพราะเกมอื่นไม่สำคัญกับเด็ก
<laughs> ไปทุกคนเจอกันไปบ๊ายบาย
บาย